บางทีโลกเราอาจมีสิ่งลี้ลับมากกว่าที่คุณคิดก็เป็นได้นะแอดว่า สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่าน สำหรับเรื่องราวในวันนี้ คือเป็นเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นกับชายชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งครับทุกคน ที่มาพร้อมกับคลิปน่ากลัว ที่เขาสามารถจับภาพไว้ได้ในบ้านของเขา เกี่ยวกับผีเจ้าของบ้านคนเก่า ซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่วิญญาณยังวนเวียนอยู่ในบ้านเขา และส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาฟังเรื่องราวนี้กันเลยครับทุกคน ก่อนเริ่มคลิปในวันนี้ ฝากคนละหนึ่งไลค์ให้ทีมงานแอดด้วย ว่ากันว่าเหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นของชายที่มีชื่อว่ายามาคิว ซึ่งเขาเกิดในประเทศญี่ปุ่น เรื่องราวของเขาถือได้ว่าน่ากลัวเป็นอย่างมาก และเป็นที่พูดถึงบน YouTube กลายเป็นไวรัล โดยเรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อเขานะครับ ตัดสินใจอยากจะเช่าบ้านหลังใหม่ ซึ่งเขานะครับก็ได้บ้านหลังหนึ่ง กับราคาเช่าที่เขาเห็นว่ามันถูกมาก ซึ่งเขาก็รู้สึกแปลกใจ แต่ดูสภาพบ้านแล้วมันก็แปลกนะทุกคน คือบ้านขนาดใหญ่ และจากนั้นนะครับ เขาก็พบในภายหลังว่า เป็นบ้านที่เจ้าของเสียชีวิตแล้ว โดยมีประวัติที่น่ากลัวมากๆ คือเจ้าของบ้านคนเก่านะฮะ เสียชีวิตอย่างน่าอนาถ โดยสันนิษฐานกันว่าสาเหตุที่เสียชีวิตเกิดจากอาการป่วยทางจิต แต่บางแหล่งข้อมูลก็เชื่อว่าเกิดจากการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าของบ้านเสียชีวิตโดยไม่รู้ตัว และที่น่ากลัวก็คือ กว่าที่จะมีคนรู้หรือพบศพเจ้าของบ้าน ร่างก็แห้งสนิทแล้ว ซึ่งต่อมาบ้านหลังนี้นะครับ ได้ถูกขนานนามว่าบ้านผีสิง ซึ่งชาวญี่ปุ่นนะครับ ต่างก็หวาดกลัวเป็นอย่างมาก บางคนที่ผ่านไปมาก็มักจะเห็นเงาแวบๆ แต่บ้านหลังนี้ก็มีการรีโนเวทใหม่ จนสามารถเข้ามาเช่าได้ ถ้าเป็นเพื่อนๆแล้วครับ เจอประวัติแบบนี้ ยังจะอยู่ต่อหรือเปล่า ก็บอกกันด้วย ซึ่งหลังจากที่ยาม่าคนนี้ เขามาอยู่ได้ครบ 4 เดือนแล้ว ก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆ ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาไม่เจอเลย เกิดขึ้นในตอนกลางคืน ไม่ว่านะครับจะเป็นเสียงคล้ายคนที่กำลังเคาะประตูห้องน้ำ ซึ่งมาจากข้างในห้องน้ำที่ว่างเปล่า เขาได้ยินบ่อยขึ้น เริ่มที่จะบ่อยขึ้น และได้ยินเสียงคืนแล้วคืนเล่าครับทุกคน เสียงแบบนี้นี่แหละ ได้ยินหรือเปล่าครับ แต่อย่างไรก็ตาม ยาม่าคนนี้ก็พยายามมองหา แต่หาไม่เจอ เขาพยายามหาไม่เจอว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งเขาไม่รู้ว่าอะไรทำให้เกิดเสียงแบบนั้น ซึ่งน่าขนลุกเป็นอย่างมาก จนกระทั่งเริ่มมีสุนัขแถวแถวบ้านเขา มักมาเห่าที่บ้านเขาในยามค่ำคืน โดยปกติเป็นหมาที่นิสัยดีและเป็นมิตรกับเขา แต่ทว่าในตอนกลางคืนกลายเป็นหมาที่ดุมาก มันเห่าใส่เขาไม่หยุดครับทุกคน เช่นคลิปนี้ มันเห่าหอนอย่างรุนแรง อยู่ที่หน้าบ้านเขาไม่ยอมไปไหน แทบจะทุกคืน เขาเริ่มออกมาดู แต่เมื่อเขาออกมาเหมือนหมามันเห่าไม่หยุด เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่หลังเขานะครับ ซึ่งหลายๆคนที่ดูคลิปนี้ครับ ต่างก็ขอให้เขาลองซื้อกล้องอินฟราเรดดู อาจจะจับบางสิ่งบางอย่างได้ก็เป็นได้ ซึ่งจากนั้นไม่นานนะครับ เขาก็เริ่มมีการถ่ายคลิปรอบๆบ้าน ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์แปลกๆ ลงในช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Yama Q โดยทุกครั้งที่มีเหตุการณ์แปลกๆ เขาก็มักจะอัปโหลดลงเรื่อยๆครับทุกคน และยาม่าคนนี้ เขาก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว โดยซื้อกล้องอินฟราเรด จากนั้นก็รอให้เกิดเหตุการณ์ แต่แล้วครับเพื่อนๆ คืนหนึ่ง เกิดเสียงที่น่าขนลุก ราวกับคนร้องโหยหวนอยู่หน้าบ้าน ซึ่งเขาเปิดประตูออกไปดูแล้ว เจอแต่ความว่างเปล่า ซึ่งน่ากลัวมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเสียงหมา แต่ทว่าคืนนี้เป็นเสียงคนชัดเจน ที่น่ากลัวก็คือมีแต่เสียง ลองฟังดูนะครับ ดังอยู่เป็นระยะหนึ่ง อยู่บริเวณหน้าบ้าน โหยหวน ยังน่าขนลุกอยู่หลายนาทีครับ ได้ยินหรือเปล่า จนเขาต้องออกมาดูว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้น ซึ่งเขาพยายามมองหาแต่ไม่เจอ จนกระทั่งเสียงก็เงียบหายในเวลาต่อมา ทุกคนล่ะครับคิดว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยเป็นผีหรือเปล่า และคลิปที่กลายเป็นไวรัลและเป็นที่พูดถึงในวงกว้างนะครับ และน่ากลัวที่สุดก็คือคลิปนี้ คือคลิปที่เขาเอาน้ำร้อนๆไปสาดผี ขอให้ทุกคนดูดีๆ น่าตกใจมากเลยทีเดียว นี่เขาเจอกับอะไรกันแน่ดูเหมือนว่าเขานะครับพยายามมองหาที่มา ของสิ่งนั้นไม่เจอฮะ ได้ยินแค่เสียง คล้ายกับผู้ชายที่กำลังร้อง ราวกับผีที่กำลังร้องโหยหวน ซึ่งอยู่ที่หน้าบ้าน และเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์น่ากลัวนี้ จนในที่สุดนะครับ เหมือนว่าเขานะครับเลือกที่จะทำบางอย่าง ซึ่งเขาเจอบ่อยมาก โดยในขณะที่เกิดเสียงประจวบเหมาะกับเขากำลังต้มน้ำอยู่บนเตา และกำลังเดือดอยู่พอดี เขาก็คิดอะไรบางอย่างออก และน้ำกำลังเดือดจัด สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือ เขานะครับเอาน้ำร้อนๆบนเตา นำออกไปสาดมั่วๆ ปรากฏว่า เขาสาดไปโดนตรงจุด และที่หลอนก็คือ คล้ายกับคนร้องโหยหวนในขณะที่น้ำร้อนถูกสาดออกไป ราวกับถูกน้ำร้อน น่ากลัวมากเลยทีเดียว แต่ถ้าดูดีๆ บริเวณนั้นไม่มีใครครับ ขอให้ทุกคนดูดีๆ นี่มันคืออะไรกันน่า ดูเหมือนว่าโดนเข้าเต็มๆนะ ทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไร โดยสักพักใหญ่เสียงนั้นมันก็หายไปราวกับเจ็บเหมือนกันนะ ซึ่งไม่เห็นว่ามันคืออะไรนะครับ มีแต่เสียงที่ร้องโหยหวน ราวกับเจ็บปวด จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณ1 เดือนครับทุกคน ต่อมา สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เสียงไม่รู้ว่าคือใคร ขอให้ทุกคนดูดีๆนะฮะ หลอนมากเลยทีเดียวนะ ราวกับดวงวิญญาณหรือบางสิ่งบางอย่าง และหากสังเกตดูดีๆ มันอยู่ในจุดที่ไม่มีใครเลย หรืออธิบายให้ชัดเจนก็คือ อาจจะเป็นผีก็เป็นได้ ร้องโอดโอยดังมากอย่างน่าขนลุก ซึ่งหลายๆคนตกใจครับ กับคลิปของชายคนนี้ และเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์น่ากลัวแบบนี้ ก่อนที่เสียงนั้นนะครับ มันจะเงียบหายไปอย่างลึกลับ และเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ปรากฏการณ์น่ากลัวนี้ ซึ่งแอดว่าอาจจะเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติก็เป็นได้นะทุกคน ซึ่งนายยาม่าคนนี้ เขาเชื่อว่าคงจะเป็นวิญญาณเจ้าของบ้านที่เคยมีประวัติเสียชีวิตในบ้านหลังนี้อย่างแน่นอน หรือบ้านที่เขากำลังเช่าอยู่นะฮะทุกคน อย่างไรก็ตามเหมือนวิญญาณยังมีห่วงอะไรบางอย่างกับบ้านหลังนี้ คือช่วงเวลาคือช่วงที่ฝนตกหนัก เสียงร้องเหมือนที่เคยเจอกำลังร้องโหยหวน โดยเสียงสั่นเหมือนกับคนที่กำลังหนาว เพราะตากฝนอยู่ที่หน้าบ้าน ร้องเสียงดังเป็นอย่างมาก และเมื่อนายยาม่านะครับออกมาดูแล้ว สักพักหนึ่ง ปรากฏว่าเสียงก็เงียบหายไป ยังน่าขนลุก ทุกคนล่ะครับคิดว่าเป็นวิญญาณหรือไม่ หรือเป็นวิญญาณเจ้าของบ้านหรือไม่ หรือว่าคืออะไรก็บอกกันด้วย แต่ก็น่าเสียดายมากนะฮะ ด้วยความนิยมในคลิปของชายคนนี้ ทำให้มีชายวัยรุ่นชาวญี่ปุ่นจำนวนมากฮะ ที่ชอบความขลังหรือล่าท้าผี สืบจนกระทั่งรู้ที่อยู่ เขาสวยครับทุกคน บางคนก็อยากจะมาพิสูจน์ว่ามันมีจริงหรือไม่ แต่บางคนก็มาด้องๆมองๆ ราวกับไม่พอใจ จนยาม่าคนนี้นะฮะ เริ่มอยู่ไม่เป็นสุข ซึ่งเขาก็ได้เขียนอธิบายให้ผู้ติดตามทราบว่า จากสถานการณ์ที่วุ่นวาย หลังจากนี้เขาก็คงนะครับ ต้องอัพคลิปน้อยลงชั่วคราวรอให้สถานการณ์ดีขึ้น และก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้นะครับนายยาม่าย้ายบ้านหรือไม่ ซึ่งอย่างที่กล่าวมานะฮะทุกคน แต่เหมือนว่าเขาเนี่ยกลับมาลงคลิปแล้วอีกครั้งเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งสำหรับเรื่องราวของเขานะฮะ แอดก็ไม่อยากจะตัดสินว่าเป็นการทำขึ้นหรือมันเกิดขึ้นจริงๆ หรือเขาทำเอง ก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณและตัดสินใจกันเอาเองนะฮะ อย่าลืมบอกพวกเราด้วย สำหรับแอดแล้ว ถือว่าเป็นคลิปที่น่ากลัวมากเลยทีเดียว ทั้งเสียง อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้พวกเราก็คงไม่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ